ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวพื้นเมืองครับ วันนี้พาทีมงานบ่าวนัดครับไปเกี่ยวข้าว สองร้อยไร่ครับของผมเอง งานใหญ่ครับ แต่ว่าเดินไกลหน่อย <laughs> เดินไกลเลยครับ ไปน้ำบ่เนี่ยขี่รถเกี่ยวไปน้ำบ่
ขี่มอไซค์ไปเลย
คุยขี่รถเกี่ยวไป
ลองแผน
ไปครับ เดินไปนู่นครับเดินไปไกลๆครับวันนี้ ไปเกี่ยวข้าว เจ้าศักดิ์พัฒนาครับ คอนโทรลโดยช่างบอม โอ้ สะเทือนทั้งวงการ
ก็ต้องกวาดออกก่อน
เนี่ย
กวาดกวาดไปยัดใส่
ไปแล้วครับเดินยาวครับวันนี้ ติดคลองครับ ไปกับสีหน้าก็หมดแล้ว สองร้อยไร่ครับ
เตี้ยมันยังไม่ได้เกี่ยวเลยนั่นน่ะ
เกี่ยวเกี่ยวเหรอเนี่ยล่ะ
เอาข้าวอันนั้นของ
เดินไปแล้วครับ ไปนู่นเลยครับ ติดคลองเลยครับ ฝนกำลังตกเลยดีกว่าฝั่งนั้นนู้น เดินไกลครับเดี๋ยวข้ามกันนา นี่ครับใกล้จะถึงแล้ว โอ้อันนี้หวานข้าวอีกครับเนี่ย หวานข้าวอีกครับไม่รู้จะได้หรือเปล่า อันนี้เป็นลูกข้าวครับเนี่ยเกี่ยวอีกได้อีกเลยครับเนี่ยเอาไปให้ไก่ เยอะเลย เกี่ยวไปฝากให้แบงค์ให้ขากลับ <laughs> เดินไปหน้าหนึ่งนี่ก็ได้เยอะเลยเลยขากลับ โอ้ขนาดใหญ่ๆครับป๊อบ นิ่มนวล ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงที่หมายแล้ว ครับขึ้นทางชันครับ ขึ้นภูสาครับภูคลอง ขึ้นได้ไหม ไปไป ไป เอาละครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ยาว โอ้เดี๋ยวน้ำพี่ครับเนี่ย ไปเลยขาดไปแล้ว เก็บร่มครับเก็บร่ม อันนี้ป่ะ ไป กิ่งไม้เยอะครับ โอ้ไม่ได้มานาน ทองตันหมดแล้วนี่หว่า ปลูกบักตัวในคลองอ่ะ
น้ำไหลบึ้มๆเลยว่ะ
เออ มันไม่มีฝายเก็บเลย อ้าวเจอตอขวางทางไปแล้ว
ผมก็ปวดออกเสียบมันเต้น
นี่ครับเป็นน้ำมีแต่หินครับ โอ้ เดี๋ยวเลย ไป ไปได้ไปได้ อันตรายครับถนนซิกแซก เป็นร่องน้ำครับ ทางอาจจะลำบากหน่อย ไปได้ครับเราไปได้ นี่ครับ โอ้
แทงคอกับเคสลงที่ไหน
เจอกิ่งไม้ครับ โซเฟอร์เจอกิ่งไม้
นึกว่าใบไม้วะไม่หลบนะลึกนะ
บ่ได้มาเบิ่งจักเกีย ทางลกเลย โอ้อันนี้ก็เหลืองแล้วนะ ข้าวสุกหมดแล้วครับ
รอรอรถไม่เกี่ยว
ไม่ใช่อันนี้เด้อข้าวไร่เหรอหรืออันเหลืองๆนู่นปะ อันนี้ข้าวไร่ด้วยเนี่ย
นี่นะ มันมารีใช่ไหม
ทางสุดโหดครับ ใกล้จะถึงแล้ว พ้นป่าอ้อยไปก็ถึงแล้วครับเนี่ย ไม่ได้มาดูทางลงมันลงได้เปล่า
ลงฝั่งของยายแพรก็ได้เขาเกี่ยวแล้ว
เออ เราเจอทางอันตรายอีกแล้วครับเนี่ย ไปได้อยู่บ๊อบ เฮ้ย ไปเลย ได้ครับไปได้ครับ เดี๋ยว ขากลับง่ายครับเดี๋ยวพ่อตัดไม้ให้ โอ้เจอทางก็เริ่มโหดนะครับเรา ไม่ได้มานานสักที นี่เรามาถึงที่หมายแล้ว ลงนี่เลย นี่ครับ
บินไม่ไปที่เอียง
ลงทางชันๆครับเนี่ยลงคูคลองครับ เรามาเกี่ยวแปลงนี้ครับเนี่ยของผมเองครับสองร้อยไร่ <laughs> ไปกับสีหน้าก็หมดแล้วเนี่ย โอ้ ปั๊บโอ้โหเกือบถึงดินครับเนี่ย มาแล้ว โอ้ดีนะข้าวของข้าวมันตั้งเนาะ
ไหนตรงตรงไหนที่นั่นไฟเขียว กลางอุ้ม
มีเรื่องมันเหลืองหมดแล้วอ่ะ
จะกอดแล้ว
ให้เวลาสามสิบนาทีครับเนี่ย เอาจับให้ปล่อยเลย กลางอุ้มแล้วครับเนี่ย เจ้าศักพัฒนาครับดูวิธีการกางอุ้มครับ โอ้ไวมากครับช่างบอม งานด่วนครับงานด่วน เดี๋ยวเดี๋ยวบอม นี่ครับล็อกอุ้มช่วยเขาหน่อย เฮ้ย พอปะเบิ่งเอานะ ใส่ท่อครับ ใกล้เสร็จแล้ว นี่ครับเป็นเสร็จพิธีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันคลิปสองครับเดี๋ยวขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้กันครับนี่ ไม่รู้ว่าจะมีหนูหรือเปล่าครับฝากกดติดตามด้วยนะครับช่องบ่าวพื้นเมืองครับสวัสดีครับ